The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
ที่รออยู่คุณออม
ครับ
นะพร้อมมีสายเรียบร้อยผีในบ้านเมื่อวานนี้ก็มานะคุณออม
อืม
วันนี้มาอีกแสดงว่าเขาคือแฟนประจำของเราละ
ครับ
เราต้องให้
ติดดาวให้
ติดดาวให้
เป็นแฟนตัวยง
เดี๋ยวเราทำเสื้อนะตอนนี้โอ้ทำเสื้อง่ายสบายเลย
The Shock X
ใช่ทำไม่ต้องเหลือไม่กี่ตัวแล้ว <laughs> นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าครับสวัสดีคุณออม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้ครับไอ้เรื่องว่าผีในบ้านเนี่ยคือบ้านที่ว่าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรที่เกิดเหตุเนี่ย
อ่า <coughs> ขอขอเกริ่นนิดนึงเนาะพี่เนาะ
อ่า
คือถ้าถามว่าเรื่องเรื่องความเชื่อเนี่ย เพราะว่าตอนแรกที่คุยเรื่องแรกเนี่ยยังไม่ได้คุยเลยเนาะ มาถึงก็เล่าเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ความเชื่อเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกๆไม่เชื่อเลย แต่ไม่ลบหลู่
อ่า
เชื่อแต่ไม่ลบหลู่ ตอนแรก เอ้ยไม่ใช่พูดผิดสิ
อ่าฮะ
ไม่เชื่อ แต่ไม่เคยลบหลู่ พอหลังเรามาเจอเนี่ย
อ่า
เราเริ่มเชื่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ทีนี้เราสิ่งที่ว่าเราเจอเนี่ยเราก็เจอบ้านหลังหลังที่อยู่กรุงเทพนี่แหละ
อืม
อืม
ตลอดเลยทุกเรื่องที่จะเล่าเนี่ยคือเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่ส่วนน้อยก็จะข้างนอก
อ่าฮะ
อืม
ก็คือว่าพี่จำได้ไหมสมัยก่อนอ่ะ ที่ว่ารายการไม่ว่าไม่แน่ใจว่ารายการพี่ป๋องหรือเปล่าที่แบบว่ามีรูปถ่ายอะไรแปลกๆก็ส่งมาทางรายการเมื่อก่อนน่ะ
ใช่
อ่า
และออมีแต่ว่าไม่ไม่ได้ส่ง เพราะตอนนั้นไม่ไม่รู้แล้วไม่ได้นึก
ครับ
คือตอนนั้นน่ะ บ้านหลังเนี้ยเอาเอากล้องโทรศัพท์มือถือที่เป็นปุ่มมาถ่ายรูป
อ่า
แต่เราอะนึกยังไงไม่รู้ยืนเหมือนเราถ่ายมากับอีกคนนึงอะพี่
ครับ
ไม่รู้อะไรอะแต่ว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราไม่สังเกตหลายวันผ่านไปแล้วก็มานั่งเปิดดู
อืม
เลื่อนรูป แล้วก็ดูสังเกตรูปที่ถ่ายแหละ มีเป็นรูปหน้าเด็ก แต่คือมันจะเป็นวงตา
อืม
จมูก
อ่า
ปากยิ้ม
อืม
อ่า แต่ทีนี้ว่าพอเราเห็นเราก็กลัวเลยพี่ แล้วเราก็ลืมนึกตรงนั้นว่าเรามีรูปนี้เราส่งให้รายการก็ได้สมัยก่อนอ่ะ
อืม
เราก็ทิ้งไปเนาะ พอเราทิ้งไปเสร็จเราก็จบไป ทีนี้ถามว่าเรื่องในบ้านนี่มันเกิดอะไรบ้าง ก็คือบอกไว้ก่อนว่ามีเครื่องดนตรีไทยด้วย
อืม
อืม
คือเครื่องดนตรีไทยเนี่ย เอามาจากทางใต้
ครับคือดนตรีที่ว่านี้คืออะไร
จ้ะ เออเป็นก็ไม่ถึงกับครบสูตรเนาะ ก็จะมีแบบซอด้วง ซออู้ครุย
อ่าอ่า
อืม
อ่า แล้วก็ขิม ขิมนี่เป็นของของของที่บ้านเอง
อืม ครับ
ซื้อมาตอนนั้นอยากเรียน แต่ว่าเคยไปเรียนระนาดไม่ชอบเอาขิมดีกว่า
อ่า
แต่ตอนเนี้ยเอาไปให้คนอื่นเขาเรียนต่อ
อ่า
ก็คือเหตุการณ์ก็คือว่าต่างๆเนี่ยก็คือมีเพื่อนมีฝูง
อืม
เพื่อนสมัยเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมฮึ
เขาเวลามาที่บ้านเนี่ยเขาทุกคนจะพูดเสียงเดียวกันว่าน่ากลัวทั้งๆที่ว่าเราก็ไม่ได้ตั้งพระอะไรอย่างนั้นไม่ได้ทำเป็นเจ้าสงฆ์อะไรแบบนั้นถูกไหมพี่
ครับ
ธรรมดาธรรมดาเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
ฮะ
อ่าแล้วทุกคนพูดเสียงเดียวกันว่าทำไมน่ากลัวจังเลยน่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยที่มีสัมผัสบ้างได้เล็กน้อยบ้างอะไรบ้างแล้วแต่เขาก็จะพูดว่าทำไมดูแบบน่ากลัวจังไม่กล้าเข้า
อืม
เอ๊ะทำไมรูปนี้ดูมีขลังจัง
อืม
อืม
เพราะว่าตรงข้างหน้าเนี่ยเกือบจะหน้าบ้านน่ะจะมีรูปรอห้ากับเอ่อพิฆเนศ
ครับ
อืม
ทีนี้ก็ถามว่าก็แล้วรูปไหนละมีมีขลังเพราะว่าออมรู้อยู่แล้วเขาบอกว่ารูปรอห้า
อืม อืม
อืม
รอห้ามีขลังมีแบบความแบบไอ้นี้ไงเราก็บอกว่าใช่ถ้าเป็นรูปพิฆเนศไม่มีอะไรหรอกแต่ว่ารูปรอห้ามีเพราะว่าสืบเนื่องไปก่อนหลังย้อนหลังไปอ่ะเรามีหนังสือเล่มหนึ่งเป็นธรรมดาเนี่ยแหละพี่เราซื้อมาแล้วเราเก็บไว้หลายๆปีอ่ะสองปีได้
อืม อืม อืม
อา
หมกไว้เสร็จวันหนึ่งเราก็มานั่งทำความสะอาดบ้านเงี้ย
ครับ
รูปรอห้าเนี่ยเหลือบออกมา
เออ
เหลือบเหลือบออกมาแล้วก็แบบเอ๊ะจะเก็บแล้วแต่มันเอะใจว่าแสดงว่าท่านต้องเอาออกอยากจะให้เอาออกมาแปะหรือมาบูชาอะไรก็ได้ก็ได้เราก็เลยเอาออกมา
อา อา
แล้วเราก็ฉีกปกเพราะว่ารูปท่านน่ะอยู่ปกหลัง
อา
อา
ก็ดึงฉีกออกมาแล้วเราก็มาแปะคู่กับพิฆเนศ
อืม
เพราะว่าพิฆเนศเราก็แค่เอาความแบบความชอบ
ครับ
เราก็แปะเพราะว่าความสวยงาม
อืม
ทีนี้ทีนี้มาอีกไปเรื่อยๆเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนเข้ามาเที่ยวเงี้ยเราก็ให้เพื่อนอยู่บ้านคนเดียวเราไปซื้อลาบซื้อก้อยมากินกลับ
อืม
อืม
มาถึงเพื่อนเขาไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
อืม
อืม
เออเราบอกว่าทำไมไม่เข้าไปกลัว
อืม
มันวังเวงทั้งทั้งที่สภาพบ้านก็ไม่ใช่แบบเอ่อหน้าอย่างนั้นนะ
อืม
ครับ
เขาก็บอกกลัวบางคนบางคนก็
อืม อืม
บางคนพูดยากอะพี่เพราะว่าบางคนหลายๆคนอะเอาเอาสมัยทำงานเสร็จปุ๊บมันจะมีเพื่อนฝูงเขาไปส่งที่บ้านเงี้ยแล้วพี่พี่ลองนึกดูนะว่าบนบนหน้าต่างมันจะมีมุ้งลวดถูกไหมพี่เราเรายืนบนถนนเราจะมองเห็นอยู่แล้วเนาะ
อืม อืมอืม
อา
อาคารบ้านเนี่ย
อืม
ทีนี้บ้านหลังนี้มุ้งเนี่ยมันก็เก่าแล้วมันแตกหักแล้วพี่เชื่อไหมว่าเป็นแตกเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ?
แตกเป็นรูปพ่อแก่
อืม แตกยังไง
แล้ว คือเป็นมุ้งลวดที่ว่ามันกรอบแตกหักอ่ะ
อา
เป็นรูปทรงพ่อแก่
ครับ
แล้วก็ตอนแรกเราไม่ได้มองทีนี้เราก็ยืนยืนมองกับเพื่อนฝูงที่กลับมาทำงานมายืนดูกันเอ้ยพ่อแก่ไอ้คนอื่นเขาบอกพ่อแก่พ่อแก่เขาก็ยกมือไหว้กันนะ
อืม
อืม
ยกมือไหว้กันแล้วก็แบบงงเลยว่ายกทำไม
อืม
ตอนแรกเราไม่ได้คุยกันว่าเป็นรูปพ่อแก่ไง
ครับ
อืม
ใช่ใช่แล้วทีนี้มันก็มีอีกหลายปัจจัยมีอยู่เคสหนึ่งที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เป็นอายุมากกว่าหน่อยอ่ะเขาก็มาที่บ้านเราอ่ะพอเรามานั่งคุยมานั่งกินข้าวตกเย็นมากขึ้นมันจะเริ่มมืดตอนประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วก็ไม่อยากให้เขากลับบ้าน
อา อืม
แต่บ้านเขาไม่ได้ไกลจากเราหรอกพี่กลับเองได้ก็จริงแต่เราไม่อยากให้กลับเพราะว่า
อืม อืม
ช่วงนั้นเขาทะเลาะกับแฟนเราก็ไม่อยากให้กลับ
ครับ
นอนบ้านเรานี่แหละ
อืม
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 แกนอนเสร็จ ประมาณตีสองเขาก็จะตื่นไปปัสสาวะ
อืม
ช่วงนั้นเราก็ตื่นแต่เราก็นอนเราก็แอบดูเขา
อืม
อืม
ว่าเขาจะทำอะไรเพราะเราอะ เราเราเราเหมือนเราเรารู้ว่าเขาจะต้องเจออะไรแล้วก็แบบนอนดู
อืม
ครับ
สักพักหนึ่งดูสักพักเรารู้ว่าเขาไม่กล้าลุกเราก็ทำอ๋อบิดขี้เกียจอะพี่อืม
เออ
อ่า
อ่ะเขาบอกเอ้ยออมตื่นแล้วเออเดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะแบบสเต็ปแบบลื่นๆน่ะ
อ่า
เออ
ก็ไปห้องน้ำเสร็จปุ๊บ รู้รู้สึกว่ารุ่งเช้า
อ่า
ก็มานั่งคุยบอกพี่เมื่อคืนเจออะไรหรือเปล่า
อ่า
เขาก็เออรู้ได้ไงอ่ะก็เห็นอยู่อ่ะแต่แอบอ่ะแอบมองอ่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่า เห็นผู้ชายผู้หญิง
อืม
คู่หนึ่งเขานั่งอยู่ตรงบันได
อืม
อืม
แล้วผู้ชายเป็นยังไงผู้หญิงเป็นยังไงเขาก็เล่าว่าผู้หญิงเนี่ยชุดขาวตาแดงมองที่เขา
อืม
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 ผู้ชายผิวดำเป็นเสื้อ เป็นเสื้อผ้าเหมือนแบบเราเรานี่แหละ
อืม
ผิวดำตาก็แดงมองมาที่เขา
อืม
ไอเราบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะบอกไม่ได้เราเราไม่รู้แต่ถ้าผู้ชายเรารู้เพราะว่าเขาเป็นเป็นคนรักเครื่องดนตรีมากเป็นซอ
อืม
อืม
ผู้ชายเรารู้จัก
อืม
เราก็บอกอ๋อเหรอ มองมองสีแดงหาพี่เลยเหรอ
อืมอืม
ใช่ เราก็รู้เนาะแต่เราก็ไม่กล้ากล้าพูดเพราะว่า
อืม
ถ้าตาแดงใส่มันก็ต้องมีอะไรอยู่แล้วแหละว่าคนนี้เขาแบบ เอ่อ จิตใจเขาเป็นยังไงเนาะพี่เนาะ
อืมอืม
แล้ว <coughs> พอพอไปเรื่อยๆอีก พอพอต่อมา
อืม
ก็เจอแบบนี้เป็นระยะระยะก็คือหมดไป
อืม
ต่อต่อมาก็คืออีกอีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่
อืม
คือออมได้ได้ของขลังของอะไรที่แบบเสือเพ่น
อืม
อืม
ไอ้พวกอะไร เนี่ยที่ผู้ชายมันควรมีแต่เรามันมี
อืม
อืม
ซึ่งเขาให้มาแล้วเราอ่ะชอบใส่เสือเพ่นที่เป็นแบบเหมือนกำไลอ่ะ
อืม อืม
อืม
เป็นเป็นแบบตะกรุดแล้วมีเชือกสอดเข้าไปข้างในแล้วผูกเป็นข้อข้อมือแล้วก็ใส่เลย
อืม
อ่า
พอเราใส่เงี้ย เราก็รู้สึกว่าไปไหนมาไหนทำไมมันเร็วจังไปซื้อของซื้อของบางทีเพื่อนฝูงอ่ะ <coughs> บอกว่าเอ้าทำไมไปเร็วจังอ่ะไม่รู้ดิก็เราก็ขี่ธรรมดา
อืม
คือคือช่วงนั้นเรามีไงพี่แล้วก็แบบพอนานๆไปเรามีเยอะไงทั้งพระด้วยทั้งอะไรด้วย
อืม
เรารู้สึกว่าไม่ไหวเราก็เอาไปให้ผู้ผู้ชายที่บริษัททำงานนั่นแหละ
อืม อืม
อ่ะให้เลยใครจะเอาอะไรเอาไปเลย
อืม
อืม
เรารู้ตัวว่ามันมีเยอะมากแล้วมันจะ
อืม
มันจะไม่ไหว
อืม
อืม
ก็
คุณออมคุณออมถามนิดนึง
จ๋า
ผู้ชายที่คุณออมบอกว่ารู้ว่ามากับเครื่องดนตรีอ่ะเขาเป็นใครเหรอ
ค่ะ เขาเป็นเอ่อเป็นลุงคนนึงอ่ะที่ที่ที่เป็นลูกค้าที่บ้านที่ต่างจังหวัด
อืม
ที่บ้านออมขายของชำขายเหล้าขายเบียร์เป็นนั่งโต๊ะกินที่บ้าน
อืม
แล้วเขาก็นั่งเล่นดนตรีเวลามีงานมโหรสพที่วัด
อ่า
วัดเล่นออมเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบไปนั่งเล่นนั่งอะไรตรงนั้น
อืมอืมอืม
ใช่
อืม
แล้วแล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
เขาตาม <coughs> ตัวทีเขาตามเครื่องดนตรีมา
อ๋ออ๋อ
เครื่องนี้เป็นเครื่องของเขาเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่เป็นเป็นรู้สึกจะเป็นซออู้นี่แหละอู้หรือด้วงไม่จะจำไม่ได้
อ่าฮะ
แล้วแล้วและทีนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้เรียนเนาะ
อ๋อ
อ่า
เราเอาไปให้โรงเรียนเขาดีกว่าเป็นบุญ รู้สึกว่าให้เด็กเขาเรียนมันเป็นมีคุณค่าคือเราคิดนานแล้วแต่ว่าแม่เราไม่ให้
อืม อืม
ทีนี้พอเราอยู่เรารู้สึกว่า ขัดกับแม่เราเลยเอาเป็นไงเป็นกัน
อ่า
อืม
ถูกไหมพี่เราก็เอาไปให้ที่โรงเรียนที่พูดพูดโรงเรียนได้ไหมเพราะว่า
อืม
ไม่เป็นไรฮะ
เป็นโรงเรียนที่เราเรียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องพูดดีกว่า
ฮะ
จ้ะเป็นโรงเรียนที่เราเรียนที่
อ่า
อืม
เราเรียนเอง
อืม
เราไปให้เขาแล้วคุณครูที่รู้จักเราอยู่เขาก็บอกว่าขอบคุณนะ
อืม
ที่ทำความดีที่เอาสิ่งดีๆมาให้น้องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นเราก็รู้สึกดีดีเหมือนอะไรมาเข้าในตัวคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนความสุขขึ้นอ่ะมีความสุขขึ้นมา
อืมอืม
อ่า
นี่เอาไปให้เอาไปให้ที่โรงเรียนแล้วเขาไปเล่นเขาไม่เจอลุงคนนี้เหรอ
ใช่ ไม่หรอกพี่เพราะว่าเขาเป็นคนรักดนตรีถ้าเกิดเอาไป
อืม
อ๋อ
ให้เด็กเนี่ยอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วตัวเขาก็จะจะได้ไป ไอ้นี่ด้วยไงพี่
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
อ่าออมคิดอย่างนี้
อืมอืมโอเค
อ่า
จ้ะ
แต่ก็มีอีกนะพี่คือคือเป็นพ่อแก่ท้าวเวสสุวรรณ
อ่า อืม
พี่เชื่อไหมว่าออมเป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่อว่าไม่เชื่อไม่ไม่ค่อยเชื่อนักว่าสมมุติว่าเราได้มาเพื่อนให้มาเนี่ย มีจริงหรือเปล่าแต่เราไม่ลบหลู่นะ
อืม อ่า
อืม
ถ้าอย่างท้าวเวสสุวรรณเป็นเป็นเป็นยันติดหน้าบ้านเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะคือในใจเราคิดแค่นี้แต่เราไม่เคยลบหลู่แต่ว่าพี่รู้ไหมเวลาเรากลางคืนเราหลับเนี่ย
อืม
หลับไปเนี่ย ฝันฝันว่าเขาอะยืนตรงหน้าบ้านใหญ่ยักษ์มากแล้วยืนแบบเป็นเป็นท่านั้นเลย
อืม
อืม
หน้าบ้านเราเลยแล้วก็ยืนเป็นท่านั้นเลย
อ่า
ครับ
ส่วนพ่อแก่ก็เหมือนกันแต่พ่อแก่นี้ไม่ได้นอนไม่ได้ฝัน
อืม
เราเราเคยไปช่วยงานที่อื่นสองสามวันเราเป็นห่วงออมเป็นคนห่วงบ้านพี่
อืม
แล้วแบบเราเรานึกถึงว่าเอ๊ะบ้านเราจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วจู่ๆเราก็ช่วงหลับตาเนี่ยเห็นรูปพ่อแก่เดินอยู่ในบ้าน
อืม
เดินเดินเดินแบบแต่เป็นปางที่ว่าเดินเดินทุเดินเขาเรียกอะไรปางเดินธุดงค์อ่ะ
ครับ
อ่า
อ่าเป็นอย่างนั้นเลยพี่
อ่า
อืม
แล้วมันก็ไปช่วยงานที่อื่นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วแบบว่ามันหลายอย่างพี่บางทีก็แฟนก็เห็น
อืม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 
อืมฮึ
แฟนแฟนแฟนเก่านะเขาบอกว่าเขาเห็นเด็กสองคนเป็นเสื้อขาว
อืม
อะไรแบบนี้แล้วเราบางทีเราก็ไปเล่นเกมกับเขา
อืม
แล้วเราก็หลับไงเราไม่ได้เล่นแต่เราไปนอนเงี้ย
อืม อืม
เราฝันเรานู่นเรานี่เขาก็บอกว่า ฝันเรายิ้มนะพี่ ยิ้ม ยิ้มแล้วคือชิ้นยิ้มนี่คือเราเราเหมือนเราขึ้นไปบนท้องฟ้า
อืม
อืม
ลอยบนบนท้องฟ้าเหมือนลอยไปบนสวรรค์นะ
อืม
เราก็แบบว่าเรามีความสุขมากนะตอนนั้นอะความรู้สึกอะ
อืม อืม
อืม
ถามว่ามีอะไรไหมท้องฟ้าเอ่อในสวรรค์เนี่ยมีแค่เมฆกับต้นไม้น้อยๆคือมันไม่มีอะไรเลยเหมือนในหนังที่เราเคยดูว่าเอ้ย
อืม อืมอืม
อืม
สวรรค์ของของในหนังเขาทำกันอย่างนี้เนาะ
อ่า
อืม
แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีว่างไปหมด
อืม
ครับ
ว่างเปล่าใช่
โอเค
อืม
ค่ะ
<coughs> จ้ะ ฮะ
นะฮะอ่ะประมาณนี้
นะ ประมาณนี้
นะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคุณ
จ้า
ลูก
ออมนะ
ลูกร้องแล้วลูกจะกินขนมละ
จ้า
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ